โดยเฉพาะผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็จะมีญาณที่สุดท้ายครับ อาสวักขยญาณเนี่ยญาณก่อนสุดท้าย เอาก่อนสุดท้ายก่อนอาสวักขยญาณก็คือ ญาณที่สามารถกำจัดกิเลสตัณหาอุปาทาน มละเก้ากิเลส10ได้ นี่เรียกว่าอาสวักขยญาณ กำจัดโลภะโทสะโมหะกิเลสมละนะครับกิเลสมละ เนี่ยแกกิเลสกับมละไม่เหมือนกันมละมี9กิเลสมี10นะครับ แล้วก็สามารถกำจัดอุปาทานกามุปาทานทิฏฐุปาทาน นะครับ ศีลปตุปาทานอัตวาทุปาทานได้ สามารถกำจัดอุปาทาน4กามุปาทานก็คือความยึดมั่นถือมั่นในกามนะครับติดอยู่ในกามคุณรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์เรียกว่านะครับ กามุปาทาน2นะครับ ทิฏฐุปาทานก็คือความยึดมั่นถือมั่นในทฤษฎีหรือว่าความเห็นของตนเอง คนเราเนี่ยก็จะมีทฤษฎีของตัวเองติดอยู่กับความรู้ของตัวเองเราเคยเรียนอะไรมาบางคนก็เรียนวิทยาศาสตร์มานะครับพอมาเรียนวิปัสสนาเนี่ย มันรู้ไม่ได้เพราะว่ามันไปติดอยู่กับความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์บางคนเรียนจบการแพทย์มานะครับ บางคนก็เรียนจบ เศรษฐศาสตร์มาบางคนเรียนจบรัฐศาสตร์มาบางคนอย่างอาตมาเรียนจบการทูตใช่ไหมมันก็เอาความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาฝังอยู่ในหัวนะครับติดอยู่กับความรู้เหล่านั้นมันไม่สามารถสลัดออกได้ เรียกว่าทิฏฐุปาทานความติดอยู่ในทิฏฐิก็คือความเห็นแล้วก็ความรู้ของตัวเอง3ก็คือศีลปตุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในศีลพรตนะครับ บางทีการยึดมั่นถือมั่นในศีลพรต มันก็เป็นอันตรายสำหรับการปฏิบัติการบรรลุธรรมเช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้นะครับข้อสุดท้ายก็คืออัตวาทุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนะครับคนจะมาด่ามาว่าอะไรก็ไม่รู้จักปล่อยวางเนี่ยคนมาด่าเงี้ย คนมาเขียนด่ามาเขียนคอมเมนต์อะไรเงี้ยเราไม่รู้จักปล่อยวางเฉยไม่เป็นนิ่งไม่เป็นนะครับอัตวาทุปาทาน ใครมาติฉินนินทาใครร้ายป้ายสีนะครับมาด่าต่อหน้ามาด่าลับหลังนะครับเราก็ไม่สามารถทำใจได้ นี่เรียกว่าอัตวาทุปาทาน